สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าท่านเลยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบเจอกับช่องอาณาจักรรถอัลติสอีกแล้วเช่นเคยค่ะ เหมือนเดิมค่ะนะคะกลับมาพบเจอกับเอมมี่เพชรยนต์นะคะ วันนี้เอมมี่นะคะมากับรถเข้าใหม่สุดพิเศษเลยคันด้านหน้านี้นะคะเป็นรุ่น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด อี นะคะเป็นรุ่นปี สองพันสิบสี่ นะคันนี้นะบอกเลยว่าเลขไมล์ใช้งานไปเพียง เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นเองนะบอกเลยว่าเลขไมล์แท้นะคะไมล์เดิมไมล์แท้ไม่กรอไม่กลับนะบอกเลยว่าสภาพรอบคันก็สวยงามนะคะคันนี้นะคะเปิดราคานะคะอยู่ที่ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะนะคะ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะกับสเปครุ่น หนึ่งจุดแปด อี ปี หนึ่งสี่ สีดำนะคะเลขไมล์น้อยๆเลย เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลนะใครที่กำลังตามหารถรุ่นสเปคนี้อยู่นะบอกเลยว่าติดตามคลิปนี้ได้เลยนะคันนี้นะวันนี้เรามีเข้ามาให้กับลูกค้าได้ดูแล้วนะได้เลือกแล้วนะใครได้ก่อนนะใครจองก่อนได้ก่อนแน่นอนค่ะเพราะว่าบอกเลยว่าโฉมนี้นะคะในตลาดค่อนข้างที่จะเป็นรถที่หายากมากๆเลยนะคะ นะมาเดี๋ยวเราไปไล่ชมกันเลยดีกว่านะคะว่าคันนี้นะรอบคันเนี่ยสวยงามยังไงนะแล้วน่าใช้งานขนาดไหนนะคะเดี๋ยวไปไล่ชมกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นตัว หนึ่งจุดแปด อี นะคะเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย สีดำนะคะสีเดิมโรงงานเลยนะคะคุณลูกค้าขาบอกเลยนะว่าไม่เคยมีการกลับสีกอไมล์มาแน่นอนค่ะนะสภาพเดี๋ยวพาชมรอบคันเลยนะว่าสวยงามเหมือนที่พูดหรือเปล่านะคะไฟหน้านะเป็นไฟหน้า multi reflector นะคะมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียม นะกระจังหน้านะคะของรุ่นนี้นะเป็นโครเมียมสามชั้นนะคะชั้นบนเนี่ยเป็นโครเมียมคาดยาวตลอดหน้ารถเลยค่อนข้างสวยงามนะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกเลยนะแล้วก็กระจังหน้านะคะเป็นสีดำนะคะสีเดียวกับตัวรถเลยค่อนข้างดูแลง่ายนะดูดุดูหรูมากๆเลยนะคะคันนี้ป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะสามกไก่ขอระฆังนะห้าเจ็ดสองสี่กรุงเทพมหานครค่ะนะคะใครชอบรถคันนี้รุ่นนี้นะก็แคปกันเข้ามาได้เลยนะคะแคปกันเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็โทรทักกันเข้ามาได้เลยที่ไลน์หรือเบอร์ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะคะ คันนี้นะคะก็เป็นล้อแม็กอลลอยโรงงานนะคะเป็นล้อแม็กอลลอยโรงงานนะล้อล้อแม็กสภาพค่อนข้างดีนะคะแม็กนี่ไม่มีร่องรอยการกินถนนไม่มีร่องรอยการกินฟุตบาทนะคะพร้อมยาง Bridgestone นะคะคันนี้นะยาง Bridgestone ปี สองพันสิบแปด นะคะคุณลูกค้าค่ะก็ให้ดูกันก่อนเลยนะสภาพก็ค่อนข้างยังดีอยู่นะคะ สีดำนะคันนี้น่าใช้งานมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะคันนี้นะเป็นไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างของทางตัวรถทั้งสองฝั่งเลยนะเป็นกระจกพับเก็บไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะคะ คันนี้นะคะมีคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นคิ้วกันสาดตรงรุ่นเลยนะคะของ Toyota Altis นะสวยงามเลยนะพร้อมฟิล์มเซรามิกรอบคันเรียบร้อยแล้วนะค่อนข้าง private พอสมควรเลยนะฟิล์ม private มากๆเลยเดี๋ยวพาชมด้านในกันก่อนเลยดีกว่านะคะ นี่เลยกุญแจนะคะเดี๋ยวพาชมด้านในกันเลยจ้ะ ก็ด้านในนะคะเดี๋ยว ให้ดูพวงมาลัยก่อนเลยนะคันนี้นะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะเป็นพวงมาลัยสามก้านนะพวงมาลัยเดิมโรงงานนะพร้อม multifunction นะคะคุณลูกค้าค่ะ นี่เลยค่ะไมล์นะคะ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า กิโลไมล์เดิมแท้จากศูนย์แน่นอนไม่มีกรอไม่มีกลับนะคะคุณลูกค้าค่ะ อึ๊บ สตาร์ทไปเลยค่ะนะคะเดี๋ยวให้ดูฝั่งประตูคนขับกันบ้างดีกว่า ประตูคนขับเนี่ยเป็นสีดำนะ มีสีเบจตัดค่อนข้างสวยงามเลยนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะ กระจกทั้งสี่บานของอัลติสคันนี้เนี่ยปรับไฟฟ้านะ กระจกคนขับหนึ่งบาน ปรับออโต้ค่ะนะคะ เดี๋ยวพานั่งด้านในเนี่ยพาชมด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ ปิดประตูก่อนนะคะ อ่านะเดี๋ยวเปิดปุ๊บปุ๊บคันนี้นะคะเป็นแอร์อนาล็อกปรับมือค่ะ ก็เปิดแอร์ไปเลยสิคะโอ้โหแอร์เย็นเวอร์นะคะ พร้อมกับเครื่องเล่นนะคะ เอฟ เอ็ม นะคะเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ได้ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ กับ ยู เอส บี นะคะ ก็เล็บค่อนข้างยาวนิดนึงอ่านี่เลยค่ะนะก็นี่เลยค่ะที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ ยู เอส บี ใช้งานได้จริงนะคะ ไม่มีตรงไหนชำรุดนะคะ ก็เดี๋ยวให้ชมเสียงหน่อย หมอรำไปเลยค่ะ เป็นยังไงเอ่ยนะคะ เพลงดังนะคะฟังเพราะสบายหูนะคะพร้อมแอร์เย็นๆฉ่ำๆเลยนะคะ ก็นี่เลยค่ะคอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำนะคะ คอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำนะคันนี้นะเป็นเบาะหนังสีเบจนะเบาะก็สภาพดีเลยนะคะเดี๋ยวปิด เอฟ เอ็ม ก่อน เบาะหนังสภาพดีนะคะ ไม่ขาดไม่ยับไม่ชำรุดนะจ๊ะ ที่พักแขนนะคะ แล้วก็ที่เก็บสัมภาระค่ะ นะแล้วก็นี่เลยจากคุณลูกค้าขาที่วางแก้วน้ำนะคะสองแก้วด้วยกันนะคะคันนี้นะเป็นเกียร์ออโต้นะคะเป็นเกียร์ขั้นบันไดขับง่ายขับสะดวกแน่นอนไม่หลงเกียร์แน่นอนนะคะ คุณลูกค้าขา พวงมาลัยก็เบามากๆเลยนะคะพวงมาลัยเบา นี่เลยค่ะนะคะ สวยงามนะไมล์เดิมแท้โรงงานแน่นอนค่ะ คุณลูกค้าขาไม่มีกรอไม่มีกลับแน่นอน ลูกค้าสามารถตรวจสอบเช็คศูนย์โตโยต้าได้เลยนะจ๊ะทั่วประเทศนะ ว่าไม่มีการพลิกคว่ำกับสีชนหนักตัดตองตัดแต่งไม่มีแน่นอน รับประกันเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่เลยนะคะ ไฟใช้งานได้จริงติดทุกดวงนะคะ ก็มียันอักขระนะจากเจ้าของเดิมนะแปะทองมาด้วยนะคะอ่าตรงนี้นะถ้าใครไม่ประสงค์ที่อยากจะเอาไว้เนี่ยเอาออกได้นะแจ้งแจ้งเราได้เลยนะคะเราเอาออกได้นะคะ นี่เลยนะม่านบังแดดนะคะดูเลยสภาพดีด้วยนะคะ ไม่แกะพลาสติกเลยนะคะคุณลูกค้าขาม่านบังแดดไม่แกะพลาสติกเลยนะคะสภาพค่อนข้างดีนะคะ เดี๋ยวพาชมจุดอื่นกันบ้างดีกว่าค่ะอันนี้อ่ะเดี๋ยวบอกนี่ไฟตัดหมอก ไฟตัดหมอกใช้งานได้จริงนะจ๊ะแล้วก็นี่เลยคุณลูกค้าขา นะที่นะปิดพับเก็บกระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้าได้หมดเลยนะคะที่เปิด ฝากระโปรงหน้าค่ะ นะแล้วก็ที่เปิด ท้ายรถนะคะแล้วก็ที่เปิดถังน้ำมันนะคะเดี๋ยวพาชมจุดอื่นกันบ้างดีกว่าค่ะนะคะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวพาชมจุดอื่นกันบ้าง มาเดี๋ยวเรานะคะมาลองเป็นผู้โดยสารกันนะคะว่านั่งสบายหรือเปล่านะเอมมี่เนี่ยสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะคะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟก่อนเผื่อลูกค้าไม่เห็น อ่ะนะคะให้ชมเลยนะอันนี้คือเบาะปรับสุดแล้วนะ นะคะเบาะด้านหน้าปรับสุดแล้วนะคะก็เอมมี่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะค่อนข้างที่จะเหลือค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะคะไม่อึดอัดจนเกินไปนะคะก็ถือว่าเป็นรถเก๋งที่น่าใช้งานนะแล้วก็นั่งด้านหลังเนี่ยดูสบายนะคะนั่งด้านหลังเนี่ยดูสบายมากๆเลยนะคะนี่เลยนะจากด้าน ให้ดูมุมเลยนะคะจากด้านหลังนะสวยงามนะคันนี้รถน่าใช้งานมากๆจริงๆนะคะสวยงามทุกจุดเลยคุณลูกค้าขาบอกเลยนะคะ นะเบาะหนังสีเบจเหมือนกันนะคะก็เบาะไม่ไม่ขาดไม่ยับไม่ยุ่ยนะสภาพดีเลยทั้งเบาะด้านหน้าด้านหลัง โอ้โหกว้างมากคันนี้นะคะกว้างมากจริงๆนะบอกเลยว่า Toyota Altis นะคะช่วงลงช่วงล่างเนี่ยลอกเลียนแบบ Toyota Camry มาเลยนะคะเรื่องถึงความแบบ นั่งสบายนุ่มอะไรพวกนี้นะคะบอกเลยว่า Toyota Altis เนี่ยไม่เป็นที่สองรองแบรนด์อื่นๆแน่นอนค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะเครื่องยนต์ พันแปดร้อย ด้วยคันนี้นะเดี๋ยวพาชมที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันก่อนเลยดีกว่านะคะที่เก็บสัมภาระด้านหลังของ Toyota Altis คันนี้นะมีถาดรองพลาสติกมาให้เรียบร้อยนะคะ นี่เลยค่ะนะ รถคันนี้นะคะไม่เคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะคะไม่เคยเป็นแท็กซี่ปลดป้ายไม่เคยติดแก๊สใดๆทั้งสิ้นนะคะตรวจสอบได้เลยนะเอาช่างมาตรวจสอบได้เลยสภาพค่อนข้างดีนะคะเดี๋ยวให้ชม นะคะพวกยางอะไหล่ถุงข้อมือแม่แรงนะคะจากศูนย์โรงงานเรามีให้ครบเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะออกจากศูนย์ออกจากป้ายแดงมายังไงนะคะตอนนี้เราก็เป็นอย่างนั้นเลยสภาพเดียวกันเลยนะคะบอกเลยว่าเราค่อนข้างคัดเกรดรถกันเข้ามานะรอยน็อตต่างๆนะนี่เลยนะรอยน็อตต่างๆนะสภาพดีนะไม่เคยมีการถอดแกะแงะไขไม่เคยมีการชนมานะคะแผ่นกันความร้อนโรงงานยังอยู่เลยสภาพดีจริงๆนะคะคันนี้นะบอกเลยว่าไว้ใจได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเอาเลขตัวรถคันนี้นะคะเช็คศูนย์โตโยต้าได้เลยนะทั่วประเทศนะคะเพื่อความสบายใจของตัวลูกค้านะคะแล้วก็ของคนผู้ซื้อเลยนะคะตรวจเช็คได้เลยนะคะ คันนี้เนี่ยก็เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะคะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี แล้วนะคะพร้อมคิ้วโครเมียมคาดยาวตลอดท้ายรถค่ะนะคะพร้อมสัญลักษณ์ตัวนี้เลยนะคะโลโก้นะ Corolla Altis นะคะสเปค หนึ่งจุดแปด อี นะคะก็เป็นโครเมียมแท้นะคะไม่ขึ้นสนิมไม่ลอกไม่ดำนะคะ สวยงามเลยนะคันนี้นะคะสวยงามจริงๆนะราคา สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สี่แสนเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะนะคะ คันนี้นะคะก็เติม อี แปดห้า นะคะ เก้าหนึ่งเก้าห้า นะคะยังเติม อี ยี่สิบ ไม่ได้นะคะคุณลูกค้าค่ะอย่าไปหาเติมมั่วนะพังแน่นอนนะคะ นะก็เติมตามที่เขาบอกมาดีกว่านะคะเพื่อให้ในการใช้รถเนี่ย มีประสิทธิภาพนะคะการขับขี่เนี่ยดีขึ้นเลยนะ หนึ่งจุดแปด อี คันนี้นะบอกเลยว่าน่าใช้งานมากๆค่ะคุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวพาชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะห้องเครื่องของตัว Toyota Altis ปึ๊บ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ตัว E นะคะก็ สตาร์ทรถค่อนข้างนานแล้วแหละนะคะก็ให้ชมเลยนะเครื่องเงียบเครื่องนิ่งมากๆเลยไม่ดังไม่เยิ้มแน่นอนนะคะคุณลูกค้าค่ะสภาพดีจริงๆนะแผ่นกันความร้อนโรงงานนะยังอยู่สภาพเดิมเลยนะไม่มีร่องรอยการชนหนักนะไม่มีร่องรอยการชนหนักเลยนะนะคะ นี่เลยค่ะนะสติกเกอร์จากโรงงานนะคะตามมอกต่างๆนะคะก็ยังคงอยู่สภาพเดิมนะคะรอยซีลนะคะเม็ดอาร์คต่างๆนะทุกอย่างยังคงสวยงามทุกจุดนะคะทุกอย่างยังคงสวยงามทุกจุดนะคะคุณลูกค้าค่ะนะแล้วก็รอยน็อตต่างๆทุกอย่างสภาพดีนะคะ ให้ชมกันเลยนะคะว่าไม่มีร่องรอยการแกะแงะไขใดๆทั้งสิ้นนะคะให้ชมรอยน็อตตามจุดกันเลยนะน็อตเบ้าโช้คไม่เคยขยับนะคะ ติ๊กสีจากโรงงานนะคะแต้มสีจากโรงงานยังคงอยู่สวยงาม เหมือนเดิมคานหน้านะคะคานเดิมหรือเปล่าให้ดูกันใกล้ๆเลยนะคะคานเดิมไหมจ๊ะนะคะถ้ามีเลขสามนี่คือคานเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะบอกเลยว่าสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะรอยน็อตต่างๆไม่เคยขยับเลย นะรอยน็อตต่างๆไม่เคยขยับเลยจ้ะคุณลูกค้าขานะคะนี่เลย สภาพดีมากๆค่ะนะคะบอกเลยว่าสภาพดีจริงๆนะคะคนดูรถเป็นเนี่ยบอกเลยว่าคันนี้สวยงามจริงๆนะ เชื่อได้เลยนะคะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคนที่ชมวิดีโอคลิปนี้นะคะต้องดูรถเป็นอยู่แล้วแหละนะคะบอกเลยว่าเชื่อถือเราได้นะคะเราบริษัทเพชรยนต์นะคะ บอกเลยว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ในมีนบุรีนะคะมีรถมากกว่า สี่ร้อย คันเลยที่บริษัทเรานะคะลูกค้าต่างจังหวัดนะคะออกรถได้ง่ายๆนะคะเพียงแค่เตรียมเอกสารนะคะเราก็โทรหาเราได้เลยนะเราส่งทีมงาน Marketing Finance นะคะไปเซ็นเอกสารคุณลูกค้าถึงที่ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะออกทุกอาชีพเลยนะลองโทรมาปรึกษาโทรพูดคุยกันได้เลยนะคะ โอเคนะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะคันที่เอมมี่รีวิวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะคันด้านหน้านี้เลยนะ Toyota นะคะ Corolla Altis หนึ่งจุดแปด อี นะคะปี สองพันสิบสี่ นะคะคันนี้นะเลขไมล์ใช้งานไปโหเลขรอเรือไปเลยนะคะขอโทษทีนะคะคันนี้นั้นเลขไมล์ใช้งานไปเพียง เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลเท่านั้นเองนะคะ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน โลไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะใครชอบคันนี้นะคะติดต่อหาเอมมี่ได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะ ศูนย์ เเก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะมาได้เลยนะ หรืออยากมาลองชมลองขับนะคะมาได้เลยที่เพชรยนต์นะคะอยู่ในถนนเสรีไทยกรุงเทพมหานครนะคะเขตมีนบุรีนะคะโทรกันเข้ามาได้เลยทักกันเข้ามาได้เลยนะคะหรือมาหน้าบริษัทได้เลยแล้วก็ติดต่อเอมมี่ได้เลยนะคะพร้อมยินดีดูแลลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ก่อนจากกันนะคะรบกวนด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะกด subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ